อย่าปล่อยทิ้งไว้ มะเร็งจะถามหา ท้องผูกเรื้อรัง น้ำมะตูมช่วยได้ กรีสัง หรืออุจจาระเก่า ตั้งแต่เรารับประทานอาหารเข้าไปในปากจนถึงออกทางทวารหนัก เราเรียกทางที่อาหารผ่านทั้งหมดนี้ว่า ระบบทางเดินอาหารหรือระบบย่อยอาหาร ซึ่งจะมีความยาวประมาณ หก เท่าของความสูงของคน ระยะเวลา นับตั้งแต่อาหารเริ่มเข้าไปทางปาก จนกระทั่งถ่ายออกมานั้น ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหาร แต่จะอยู่ระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบแปด ชั่วโมง จึงเป็นคำถามที่หมอแผนโบราณทุกท่าน ต้องถามคนไข้ทุกคนคือ คุณถ่ายอุจจาระทุกวันหรือไม่ การปรับระบบขับถ่าย หมอใช้ยาที่ชื่อ ตรีผลามหาพิกัด ได้ผลดีครับ แต่ใช้เวลานาน คนไข้ที่ติดการทานชาใบมะขามแขกจนถ่ายเองไม่ได้ สามารถกลับมาถ่ายเองได้ ใช้เวลาร่วมสี่เดือน วันนี้หมอมาแจกสูตรดีท็อกซ์ลำไส้ สูตรนี้ต้องใช้การทานเป็นชุดนะครับ ทั้งตอนก่อนนอนและหลังตื่นนอน สามารถทำบ่อยๆได้ แต่ไม่ควรทำทุกวัน เหมาะที่สุดคือสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอครับ สูตรทานก่อนนอน เม็ดแมงลักหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำร้อนหนึ่งแก้ว ผงมะตูมหนึ่งช้อนชา ทั้งนี้สามารถใช้ผงมะตูมชงสำเร็จแทนได้ มะตูมช่วยปรับให้ลำไส้เคลื่อนตัวได้ดีขึ้น ชงผงมะตูมกับน้ำร้อน ใส่เม็ดแมงลักลงไป แช่ให้พองเต็มที่ก่อนดื่มนะครับ สำคัญมาก อาจใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ห้ามทานตอนที่ยังไม่พองเด็ดขาด เพราะจะทำให้ลำไส้อุดตัน สูตรทานตอนเช้า ตื่นแล้วทานทันที น้ำอุ่นหนึ่งแก้ว น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวครึ่งลูก ตรีผลามหาพิกัด สามถึงสี่ เม็ด ปรับตามธาตุหนักเบา ถ้าธาตุหนักมาก เพิ่มทานก่อนอาหารอีกสองเม็ดทุกมื้อ ผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน ดื่มพร้อมตรีผลามหาพิกัด สูตรนี้ทานไปสักพักจะปวดถ่าย ให้รีบถ่ายนะครับ เพราะลมขับอุจจาระจะมาเป็นช่วงๆ หากทิ้งไว้อาจจะทำให้ไม่ถ่ายได้ แนะนำให้ทานในวันหยุดนะครับ หลังจากดีท็อกซ์ หากท่านที่ธาตุอ่อน อาจจะมีการแสบท้อง แนะนำว่า หลังจากอุจจาระหมดแล้ว ให้ดื่มชาจีนแก่ๆ เพื่อสมานลำไส้นะครับ ขอให้ท่านมีสุขภาพดี ข้อมูลสุขภาพจากคลินิกสมุนไพรหมอสุข การแพทย์แผนไทย ดี อาร์ สุเฮิร์บ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ